ชาวราศีพิจิกทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมารับฟังการทำนายทายทัก ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกภายในช่วงของเดือนมิถุนากันก่อนว่าเป็นอย่างไร ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นจัดว่ามาแรงเกี่ยวกับในเรื่องของ ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ ในภาพรวมในด้านของการงานการเงินโชคลาภ และความรักในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดีช่วงนี้ก็ถือว่า มีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย สับเปลี่ยนกันอยู่หลายดวงในช่วงนี้ก็ถือว่า นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สองจะมีดาวพระศุกร์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมษจะทำให้ชาวราศี พิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีจุดเด่นหลายด้านในเรื่องของการงานการเงินและอีกหลายๆอย่างในช่วงนี้ ในด้านของโชคลาภก็ดีโชค ลาภก็ดีจะมีเข้ามาหาท่านจะมีเข้ามาเกยกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ เราก็จะมาดูในด้านของการเงินของชาวราศีพิจิกกันว่าเป็นอย่างไร ในช่วงนี้การเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆช่วงนี้ท่านจะมองเห็น หนทางที่จะร่ำรวย บางท่านนั้นก็จะได้รับเงินที่เรียกว่า ไม่เคยคาดคิดมาก่อนในช่วงนี้ก็ถือว่าในช่วงนี้จะมีดาวพระศุกร์นั่นมาอยู่ในเรือนปุตตะอีกเช่นเดียวกันคำว่าปุตตะนั่นก็หมายความว่าสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ ในช่วงนี้ท่านอาจจะได้ของใหม่ๆหรืออาจจะได้ โทรศัพท์ใหม่ๆบางท่านอาจจะได้รถป้ายแดงใหม่ๆบางท่านนั้นก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาล้วนแต่เป็นของที่ ดีและเป็นของที่ใหม่ๆจะเข้ามาท่าน ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ภายในช่วงของเดือนนี้ถ้าพูดถึงในด้านของ การค้าขายก็ไม่ว่าท่านจะขายอะไรภายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะขายดิบขายดีจะมีช่องทางที่เรียกว่า ดีมากๆบางคนนั้นมีอาชีพทางซื้อทางขายซื้อไปขายไปก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ในเรื่องของ การทำงานถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ก็จะมีเจ้านายที่ดีให้การสนับสนุนท่านบางท่านนั้นก็อาจจะได้ทำงานที่ดีกว่าเดิมการดำรงชีวิตของท่านนั้นก็จะมีความโดดเด่นอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆท่านหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น การงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านชาวราศีพิจิกในช่วงของ เดือนมิถุนาจัดว่าจะมีดวงดาวต่างๆที่มีการโคจร โยกย้ายนั้นจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสทอง ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สาม ของเดือนมิถุนานั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเมถุนอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกมีความโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำมาหากินในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องมีคนสรรเสริญท่านการงานที่ท่านทำจะมีความรุ่งโรจน์และมีความสดใสมีความสว่างไสว อีกเช่นเดียวกัน การเงินการทองก็ไม่บกพร่องอะไรทำแล้วท่านจะมีเงิน มีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านหลายช่องทางท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่หกจะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศีสิงห์อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมิถุนาจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความสดใสทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคนช่วยเหลือท่านอยู่ในเรื่องของการเงินการทองท่านติดขัดอะไรท่านก็จะไปขอร้องกับใครก็ได้ในช่วงนี้จะมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายชาวราศีพิจิกถือว่าในเรื่องของการเงิน ท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนมิถุนายนท่านอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดี เรามาดูในด้านของโชคลาภกันบ้างชาวราศีพิจิกนั้นก็จะมี ในเรื่องของการโชคลาภอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะทำอะไรก็จะมีเป็นเงินเป็นทองถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะได้ ดิบได้ดีในช่วงนี้บางคนได้ร่ำได้รวยได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำก็มีบางคนได้โชคได้ลาภจากตัวเลขหรือจากความขวัญอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นก็จะมีดีเข้ามาหาท่านเรื่อยๆในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ดีในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของ อาการครองเรือนก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปคนรักคนใกล้ในช่วงนี้ก็เอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็จะอยู่ในห้วงที่ดีมีโชคมีลาภในเรื่องของสุขภาพ และพรานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกก็จะมีภูมิต้านทาน ที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยทำอะไรก็มีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจ็บป่วยจะไม่เกิดขึ้นกับตัวของท่านเท่าไหร่นักนอกเสียจากผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัวอันนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้าง อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้สำหรับท่านใดที่สูงอายุให้ท่านระวังการเดินการเหินหรือว่าโรคเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้อีกในช่วงของเดือนมิถุนายนตอนปลายให้ท่านระวังไว้บ้างทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าท่าน ระมัดระวังก็จะไม่เกิดขึ้นบางครั้งเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าอันตรายอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวท่านในท่านระวังไว้บ้างบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นจากการใจร้อนหรือพูดจาอะไรนี้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นได้บางครั้งบางคราวในช่วงของปลายเดือนมิถุนาอาจจะอารมณ์ร้อนหรือว่าไปพูดจา ก็จะอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอีกเช่นเดียวกัน สิ่งไหนที่เราปล่อยปละละเลยหรือว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ได้ก็จะเป็นการดีสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็อย่าไปพัวพันหรือว่าอย่าไปมั่วสุมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่าดีแต่ในเรื่องของการที่เรียกว่าเจ็บป่วยก็ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเราได้ในช่วงนี้อุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ใจร้อนเราทำอะไร ในความที่เรียกว่าอารมณ์เย็นเยือกเย็นก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้น ระมัดระวังในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอาจจะเกิดขึ้นได้การกินเลี้ยงหรือว่าการสังสรรค์หรือว่าไปพบปะกับใครนอกสถานที่ให้ท่านระวังเกี่ยวกับอารมณ์หรือ ในเรื่องของใจร้อนการพูดการจาอันนี้สำคัญพูดดีก็จะดีพูดไม่ดีเดี๋ยวมีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี